10ขวดเท่าไหร่
70 บาทค่ะ
อ๋อรวยแล้ว
โอ้สมพัดป่าค่ะ
ผลสุดท้ายก็มาเป็นสาวยาคู
ใช่แล้วก็มาอยู่กับยาพันขวด
1,000 ขวด
ใช่แต่ว่า
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับก็พบกับสารพัด Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่ที่ อ้อมใหญ่นะครับผมพาท่านผู้ชมไปทำความรู้จักกับ อะไรนะครับ ไปเราตามไปดูกันได้เลยนะครับ เอาไว้10 ขวด10 ขวดมีแถมไหมเนี่ย10 ขวดเท่าไหร่
70 บาทค่ะ
อ๋ออาชีพไอ้สาวยาคูมานานยังครับเนี่ย
เข้าปีที่6ค่ะ
ปีที่6รวยแล้ว
โอ้สมพัดป่าค่ะไม่เราก็ลูกจ้างเขาเนี่ยนะ
<laughs> พออยู่ได้ไหม
ไปพออยู่ได้ค่ะ
เมื่อก่อนทำอะไรครับเนี่ย
รับจ้างทั่วไปอ่ะหลายอาชีพ
รับจ้าง อ๋อหลายอาชีพผลสุดท้ายก็มาเป็นสาวยาคู
ใช่แล้วก็มาอยู่กับยาคูลท์ดีกว่าเพราะยาคูลท์สวัสดิการดีค่ะ
อ๋อพอ อ๋อครับผม ก็ถือว่า ขายวันหนึ่งนี่หมดกี่ขวดครับ
วันหนึ่งเหรอคะตอนนี้อยู่ที่ประมาณ1,000 1,000 ขวด
1,000 ขวด
ใช่แต่ว่าแต่ละเขตไม่เหมือนกันนะคะบางเขตก็อาจจะขายน้อยกว่านี้ มันอยู่ที่สภาพเขตด้วยอะค่ะแล้วก็ความขยันของเราด้วย
อ๋อคือเขตใครเขตมัน
ใช่ค่ะแบ่งเป็นเขตใครเขตมัน
ความสุข ของพี่หน่อยครับว่า อะไรที่ทำให้มีความสุขมากที่สุด
อ๋อนี่แหละค่ะเป็นสายยาคูลท์นี่แหละค่ะ
ขายยาคูหมดทุกวัน
<laughs> ใช่ใช่แล้วลูกค้าเนี่ยค่ะลูกค้าตอบรับดีค่ะ
ครับผม
อ่า
แล้วอะไรที่ทำให้มีความทุกข์ล่ะครับ
<laughs> อาจจะเป็นราย อาจจะเป็นรายจ่ายมั้งคะ
<laughs> รายจ่ายครับ
อ่า ใช่
คือสรุปแล้วนี่ ขายได้วันหนึ่งเท่าไหร่นี่คือกำไรคือค่าแรงของเราเลย
คือเราขายเจ็ดส่งเจ็ดกันแล้วเดี๋ยวเขาจะมีค่าคอมมิชชั่นคืนกลับมาที่หลังนะคะ
700-800อยู่ได้ไหม
ได้
ได้ไหม
แต่ว่าแต่ละเขตไม่เหมือนกันค่ะ
ครับผมพี่ชื่ออะไรครับ
อ๋อแอนค่ะ
ชื่อแอนนะครับ
จ้า
ผมป้อมสารพัด Channel นะครับ
ค่ะ
เรารู้จักกันแล้วนะครับ
จ้ะ
ขอบคุณมากครับ
จ้าขอบคุณนะคะ
ขอให้ขายดีๆครับ
ค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับอาชีพทุกๆอาชีพนะครับมันมีความยากความง่าย ในตัวของมันอยู่แล้วนะครับ หากเราไปคิดเองว่าอาชีพนั้นดีกว่าอาชีพนี้นะครับ นั่นมันเป็นความคิดของเราเองล้วนๆนะครับ อาชีพทุกสายอาชีพมันมีคุณค่าในตัวของมันอยู่แล้ว สู้เราเดินหน้าลุยมันต่อไป สารพัด Channel จะขอเป็นกำลังใจให้กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ